Samsung Galaxy S21 Ultra นะครับประทะกับ
Samsung Galaxy S21 Plus
มือถือที่เขาว่ากล้องเทพที่สุดในตระกูล Galaxy นะครับผมแต่จะไปสุดในที่ตัว Ultra หรือจะพอแค่ตัว S21 Plus ดีนะครับเดี๋ยววันนี้อาตี๋รีวิวจะมาทดสอบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ Samsung Galaxy S21 เปิดตัวมานะครับผมหลายๆคนก็ เลือกไม่ถูกเพราะว่าเปิดตัวมาด้วยกัน 3 รุ่นเลยนะครับคือ S21 S21 Plus ตัวนี้กับ S21 Ultra ตัวนี้นะครับผมซึ่งตอนเปิดตัวมานะครับเขาได้บอกว่าตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็
S21 เนี่ยเป็นมือถือกล้องดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาของตระกูล Galaxy หลายๆคนก็เริ่มจะยังไงดีว่า
เพราะราคาใช่ไหม
เพราะว่าราคาก็พอสูงพอตัวแหละ
อืมใช่ค่ะใช่
นะครับผมอย่างตัวของ S21 Ultra ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 45,000 เนี่ย
อือหือแพงมาก
ไอตัวนี้ ตัว Plus อยู่ที่
35,000ตัวนี้ 35,000
35,000 ใช่ไหมก็ทำให้หลายๆคนคิดว่าถ้าเราอยากจะได้กล้องที่ดีที่สุดเนี่ยเราควรจะไปสุดที่ตัว Ultra เลยไหมหรือจะพอแค่ตัว
อืม พอแค่ตัว S21 Plus
S21 Plus หรือตัว S21 ก็พอนะครับผมวันนี้เนี่ยทางอาตี๋รีวิวก็เลยจะจับมาทดสอบแล้วก็มาให้ดูกันชัดๆเลยและกันว่า2ตัวนี้เนี่ยถ่ายรูปออกมามันต่างกันมากน้อยขนาดไหนกับราคาที่ต่างกันหมื่น
เกือบหมื่นเลย
หมื่นกับหมื่นกว่ากับตัวเล็กเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ให้เพื่อนได้ตัดสินกันแน่นอนนะครับซึ่งก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมอย่าลืมอะไรนะฮะ
ใช่ ใช่ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้อาตี๋รีวิวด้วยนะคะ
ป่าถ้ากดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปคุยกันในเรื่องของสเปคกันก่อนแล้วกันนะครับโอเคมากันที่ของสเปคกล้องเดี๋ยวจะเอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
มา
ก็ตัวนี้นะคะ Samsung Galaxy S21 Plus นะคะมีด้วยกันถึง 3 กล้องด้วยกัน กล้องตัวแรกก็จะเป็นกล้องเลนส์ wide นะคะ อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็ต่อมาเป็น Ultra Wide นะคะ มีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะคะ ต่อมาเป็นกล้อง tele นะคะ tele อยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลค่ะ ตัวนี้กล้องหน้านะคะ อยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลค่ะ ซึ่งตัวนี้ S21 Plus กับ S21 เนี่ยก็สเปคกล้องเนี่ยเหมือนกันเลย
ก็เหมือนกันทั้งรุ่นพี่ตัวกลางกับตัวเล็ก
ใช่
แต่จะแตกต่างกับตัวของ Samsung Galaxy S21 Ultra ตัวนี้นะครับก็แน่นอนเป็นตัวท็อปก็ให้เรื่องของสเปคกล้องมาจัดเต็มแน่นอนนะครับมีกล้องมาอยู่ด้วยกัน4ตัวนะครับผมกล้องตัวแรกนะครับเลนส์วายอยู่ที่108ล้านพิกเซลนะครับผมถัดมาเป็นเลนส์
ตัวนี้เลย
ultra wide เนี่ยอยู่ที่12ล้านพิกเซลนะครับและอีก2เลนส์ที่เหลือก็คือเลนส์ telephoto นะครับตัวนี้ก็จะมีความละเอียดอยู่ที่10ล้านเหมือนกันนะครับแต่จะต่างกันในเรื่องของการซูมที่สามารถเก็บรายละเอียดต่างๆเนี่ยได้คมชัดต่างกันนิดนึงก็คือเลนส์แรกเนี่ยจะสามารถคูณได้3จะเก็บความละเอียดชัดๆคมๆอยู่อีกเลนส์นึงเนี่ยสามารถคูณได้10เลยก็จะไกลขึ้นอีกหน่อยและสามารถซูมได้ไกลมากๆอยู่ที่100เท่าอันนี้ไม่รู้ว่าเอาไปซูมอะไร
อือฮึ เยอะมากๆเลยนะคะเนี่ย
ไม่ค่อยว่าแล้วกัน
<chuckles>
ก็ประมาณนี้ในเรื่องของสเปคกล้องนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะไปลองถ่ายซึ่งแน่นอนยึดนะครับคุณไปเป็นแบบ
อื ได้เลยได้เลย
นะน่ารักน่ารักก็ต้องเป็นแบบแหละไปเดี๋ยวเราจะลืมอีกทีนึงตัวกล้องหน้าตัวนี้นะครับตัวกล้องหน้าของ Ultra นะให้มาจัดเต็มอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ยังมีด้านหลังนะครับให้เป็นแบบเลเซอร์โฟกัสเอาไว้โฟกัสในเรื่องของระยะห่างนู่นนี่นั่นเนี่ยให้มันถ่ายออกมาได้ดีขึ้นเรื่องของการโฟกัสนะครับผมเวลาถ่ายกลางคืนอะไรแบบนี้ด้วยก็ช่วยให้โฟกัสได้ดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับป่ะเดี๋ยวจะลองถ่ายให้เจนนี่เนี่ยเป็นแบบ ซึ่งสถานที่เรานะครับก็ ออฟฟิศอาตี๋รีวิวนี่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมีคลิปพาทัวร์นะครับเป็นเลนส์ ultra wide แล้วกันนะครับมาดูดิจะขายาวได้ขนาดไหน มาต้องยาวๆหน่อยนะขายาว ยาวไหม
ยาวยาวยาวค่ะยาว
ยาวแหละ ดูเรื่องสีดูเรื่องสี
เรื่องสีเลยก็
ถามว่าต่างกันไหม
เหมือนกันเลยนะ
ก็คล้ายๆเหมือนไอตัว Ultra จะมีความเข้มกว่านิดนึง
ใช่ Ultra จะเหมือน contrast จะเยอะกว่า
นี่คือการดูผ่านจอของตัว Samsung Galaxy ทั้ง 2 ตัวนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว 2 ตัวนี้เนี่ยเราทำการ
ติดฟิล์ม
ติดฟิล์มไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของ e l b e r m a n ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ แต่ตัวเนี้ย จะเป็นฟิล์มแบบ Corning ที่เสริมความแข็งแกร่ง
อือฮึ
ด้วยนะครับผม แต่ส่วนของ S21 Ultra เนี่ยจะเป็นการติดฟิล์มแบบ UV นะครับ ก็จะเป็นจอโค้งมันต้องติดแบบ UV ซึ่งทั้ง 2 ตัวพอติดออกมาแล้ว เราก็ดูรู้สึกว่าสีมันก็
ใช่สีเหมือนกัน
สีเหมือนกันนะ ไม่ได้ต่างกัน่
ใช
กับจอธรรมดาที่ไม่ได้ติดมาก
ใช่
ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยบางทีอ่ะเวลาเราติดฟิล์มแล้วหลายๆ คนจะกังวลเรื่องของการสแกนนิ้ว เพราะว่าตัวของ Samsung อ่ะเวลาเราปลดล็อกเครื่องนะครับ มันจะทำการสแกนนิ้วที่ใต้จอบางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะทำให้สแกนนิ้วเพี้ยนสแกนนิ้วไม่ติดหรือเปล่านะครับจริงๆ
สแกนไม่ติดหรือเปล่า
แน่นอนธรรมดาก็คือสแกนนิ้วได้สบายๆ ไม่ได้มีผลว่าแบบจะสแกนนิ้วช้านะครับผมอันนี้
แล้วเรื่องของสีหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็บอกเลยว่าไม่ได้ทำให้สีหน้าจอเพี้ยน ซึ่งถ้าใครที่ใช้ตัวของ Samsung Galaxy เนี่ยก็แนะนำ
แนะนำเป็นตัว a b l e m e n นะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเรื่องของการสแกนนิ้วเรื่องของสีสันอะไรแบบนี้นะครับตัว a b l e m e n เขาทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว ก็ถ้าใครสนใจนะครับเรื่องของฟิล์ม a b l e m e n นะครับยังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับในการไปตามสอยตัวกระจกตัวนี้ตัวของ a b l e m e n นะครับผมยังไงก็เข้าไปดูกันได้เดี๋ยวเราจะมีโค้ดนะครับที่เขียนว่า AT20 นะครับผมยังไงก็เอาโค้ดนี้นะครับไปซื้อตัวฟิล์มนะครับของ Samsung Galaxy S21 Ultra เนี่ยจากราคา 1,590 บาท
590 บาท
เหลืออยู่ 1,272 บาทไปเลยนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะเป็นตัวของ S21 Plus ตรงนี้ก็ใช้โค้ดนี้ได้เหมือนกันนะครับ จาก 1,290 บาทนะครับ เหลืออยู่ที่ 1,032 บาทไปเลย จริงๆถ้าใครนะ อันนี้มีอีกโค้ดหนึ่ง
อือฮึ
เพราะว่าตัวนี้นะครับไม่ได้ติดแค่ฟิล์มหน้าจออย่างเดียวก็คือติดฟิล์มตัวของเลนส์กล้องด้วยเผื่อใครแบบว่าเอ้ยเอากล้องไปถูนู่นถูนี่เพราะว่าตัวของเลนส์
อือฮึ ติดฟิล์ม
Samsung อ่ะก็จะมีนูนๆออกมานิดนึงนะถ้าเราเอา
อือฮึ อืมใช่
ฟิล์มตัวของกล้องด้านหลังอ่ะไปติดด้วยก็จะเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งเขาก็มีฟิล์ม ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็ใส่ฟิล์มแล้วเรื่องของคุณภาพการถ่ายภาพก็ไม่ได้ drop นะครับผมอันนี้บอกไปก่อนเลยติดฟิล์มทั้งคู่เลยนะครับสามารถเอาโค้ดตรงนี้นะครับที่เขียนว่า AT100 เนี่ยไปซื้อตัวของเลนส์กล้องตรงนี้ได้ก็จะลดไปให้อีก 100 บาทจาก 290 บาท ลดไปอีก 100 บาทเลยนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไงไปถ่ายกันต่อในเรื่องของเลนส์ที่เหลือ
อ่ะได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ภาพกันดูนะครับเรื่องของวิดีโอด้วยนะเดี๋ยวเราถ่ายกันมาจัดเต็มเลยเดี๋ยวไปนั่งดูว่า2ตัวนี้เนี่ยพอเอาไปผ่านตัวของคอมจริงๆแล้วเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยภาพสีหรืออะไรยังไงเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนเผื่อใครจะเอาไปแบบช่างกล้องจริงๆอ่ะเขาก็ต้องเอาไปแต่งต่ออะไรประมาณนี้ไงต้องไปดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมาวิเคราะห์ด้วยกันไปเดี๋ยวไปถ่ายกันโอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งดูรูปมาดูวิเคราะห์กันนะว่าแต่ละรูปเป็นอะไรยังไงแต่ก่อนไปดูกันนะครับนี่อันนี้คือฟิล์มของ
สีมัน
Ablemen นะครับที่เราไปติดกับตัวของ S21 ทั้ง2ตัวเลยนะครับอันนี้จะเป็นตัวของแบบ UV ไว้ติดกับ S21 Ultra นะครับผมส่วนอันนี้ เป็นของ S21 Plus ที่เป็นแบบ Corning นะครับผมและนี่ก็เป็นตัวของเลนส์เอาไว้ติดป้องกันเลนส์นะครับผมยังไงถ้าใครสนใจก็มีโปรโมชั่นด้านหน้าแล้วนะครับหรือว่าจะมีลิงก์นะครับไว้สั่งซื้อด้านล่าง โอเคมาเรามาดูรูปกันเลยแล้วกันมากันที่ตัวของเลนส์วายเลนส์หลักกันเลยแล้วกันนะครับผมตัวของเลนส์หลักจะเอารูปของฝั่ง Plus ไว้ด้านซ้ายแล้วกันของ Ultra ไว้ด้านขวานะครับผม
ของตัว Ultra ก็คือจะมีความคมชัดแล้วก็ contrast จะจัดมาก แต่ส่วนของ Plus นี้จะออกสีแบบละมุนละมุนหน่อย
ละมุนละมุนติดฟ้าฟ้านิดนึง
ใช่แต่ถ้าซูมเข้าไปก็จะเห็นได้ชัดว่าภาพเนี่ยมี noise เยอะ
จะมี noise ลองให้เพื่อนได้พิจารณาดูเผื่อแบบว่าการถ่ายในที่มืดเปิดอะไรยังไงเงี้ยตัวพอ Ultra จะทำได้ดีกว่านิดนึงนะครับผม ก็จะประมาณนี้เอารูปให้เพื่อนๆได้ดูไปต่อกันที่เลนส์ Ultra Wide
ก็คงคอนเซปต์เดิมเหมือนเดิม
คอนเซปต์เดิมสี
ใช่
ชัดเจนก็คือ Plus จะฟ้าส่วน Ultra จะเหลืองๆหน่อยแต่จะมีในส่วนของเนี่ยถ้าเราดูตรงขอบปกติถ้าเป็นเลนที่หรือว่าเลนที่มันอันนี้นิดนึงหรือว่า
เรื่องหน่อย
AI อ่ะมันไม่ได้ฉลาดมากขอบมันจะเกิดการเบี้ยวเบี้ยว perspective มันจะเพี้ยนเพี้ยนเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวหน่อยแต่นี่คือดูตรงขอบตรงสายไฟอ่ะมันก็ยังคงตรงดูโอเคไม่เบี้ยวผิดรูปถือว่าโอเคนะมากันที่ส่วนที่น่าจะเป็นไฮไลท์เหมือนกันอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการถ่ายความละเอียดได้สูงสุดนะครับผม
ใช่ใช่
ของ Plus สูงสุดได้เท่าไหร่
สูงสุดอยู่ที่64ล้านค่ะ
ของ Ultra นะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่108ล้านเดี๋ยวเราจะเปิดโหมดสูงสุด2ตัวนี้เนี่ยมาดูกันว่าถ่ายภาพออกมาแล้วจะชัดต่างกันมากน้อยขนาดไหนระหว่าง64กับ108ล้านนะครับอ่าฮะโอ้โห
อืม ชัดมากชัดถึงรูขุมขน
ชัดถึงรูขุมขนเลยถ้าซูมเข้าไปที่หน้าไม่เอานะทำร้ายเกินไป
เอาเป็นไรผมดีกว่า
เอาเป็นไรผมกับตัวของเสื้อละกันแต่โทนสีก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมก็คือ Plus ฟ้า Ultra เหลืองในเรื่องของการเก็บรายละเอียดผมเผิมอะไรเงี้ย
<laughs> ถือว่าทำได้ดี
ถือว่าทำได้ดีแทบไม่ต่างกันมากเลยระหว่าง64กับ108ล้านนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้า108ล้านเนี่ยมันจะชัดในเรื่องของถ้ารูขุมขนอะไรประมาณเนี้ยมันจะชัดกว่านิดนึงแต่ถือว่าไม่ต่างกันมาก
ไรผมตรงข้างแก้มหรืออะไรอย่างงี้จะชัดมาก
ต่างกันหน่อยต่างกันหน่อยถือว่าเอาไปใช้งาน ต่อได้สำหรับใครที่อยากจะได้ภาพชัดๆนะครับหรือว่าเอาไปถ่ายพวกวิวอะไรเงี้ยอยากจะให้มีความชัดทั้งภาพแบบคมๆเราเอาไป crop ไปใช้งานต่อได้เนี่ยอาจจะมองไปตัวของ108ล้านแต่จริงๆ64ล้านมันก็ถือว่าชัดในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องชั่งใจดูว่าเราควรจะไป108เลยไหมหรือ64ก็พออันนี้ต้องลองดูในส่วนของตรงนี้นะครับอีกเลนหนึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเลนเขาเรียกว่าอะไรเลนตัดสินเลนความต่างของทั้ง2รุ่นก็คือเลน tele นะเพราะว่าตัวของ Tele Ultra เนี่ยจะมีกล้อง tele 2ตัวแล้วก็ในหลากหลายระยะมากกว่าตัวของ Plus ในระยะแรกอันนี้เราจะเปิดให้ดูไล่ไปคือเป็น Ultra แล้วก็กลับมาที่เลนปกติซึ่งก็แน่นอน
สีของ Ultra ก็คือมีความคมชัด
Ultra จะคมๆเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆไต่ไปนะในส่วนของตัว Plus อันนี้ถ้าแบบปรับคร่าวๆนะมันจะโดดมาเป็น30เลยก็จะเป็นภาพประมาณนี้นี่โอ้โหเบลอๆเลย
อืม
นะครับผมแต่ตัวของ
ใช่
Ultra มันจะมี10ก่อนที่จะคงความคมชัดซึ่งก็เป็น10กับ30ก็จะต่างกันประมาณนี้และถ้าเป็น30ของ Ultra มันจะคมชัดต่างกันมากน้อยขนาดไหนก็ต่างเรื่องของโทนสีแล้วก็ความคมชัดด้วยเนาะตัว Plus Noise จะเยอะกว่านิดนึงตัว Ultra ก็คือสามารถซูมได้ไกลสุดอยู่ที่100เท่า ก็ซูมไปเลยเจ้านกน้อยนะครับเห็นได้ชัดมากไกลมากจากที่เราอยู่คุณภาพก็จะประมาณนี้อาจจะด้วยการที่เป็นถ่ายแบบนกแล้วมันดูย้อนแสงไปนิดนึงเลยอาจจะไม่ได้เห็นสีสันชัดเจนขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าเอาไปถ่ายตึกที่มันมีแสงชัดเจนเนี่ยอาจจะมีการเก็บแสงเก็บสีน้อยน้อยกว่านี้นิดนึงลองตัดสินใจดูเผื่อใครเอาไปซูมพวกดาวซูมพวกไกลๆไกลๆเนี่ยก็อาจจะชอบใจความเป็น100แต่จริงๆถ้าใช้ในชีวิตจริงอ่ะ
ใช่ก็
30ก็เหลือแหล่แล้ว เนาะอีกโหมดนึงถัดมาอันนี้เป็นโหมดถ่ายรูปบุคคลหรือ Portrait อันนี้มาวัดกันเรื่องการตัดขอบตัดมุมดูว่าหน้าชัดหลังเบลอเป็นยังไงนะครับผมไปตึงอันนี้มีความต่างในเรื่องของ
สีเลยเห็นได้ชัด
สีพอมาเป็นโหมด Portrait ปุ๊บอะกลับกันเฉยเลย
ใช่ก็คือตัวของ Ultra ก็คือมีความชัดแล้วก็ภาพสีอะค่ะก็จะเป็นโทนสีฟ้าๆหน่อยๆดูขาวผ่องใช่ตัวของ
ดูขาวผ่องเลย
Plus ก็คือเป็นโทนเหลืองเลย
โทนเหลืองเลย
อือฮึ
แถมความคมชัดอะไม่เท่าด้วยนะ
ไม่เท่าด้วย
ดูเบลอๆตรงหน้าเนี่ยจะดูเบลอๆเลย
ใช่
ส่วน Ultra นี่คือหน้านี่ชัด
ใช่ก็คือเหมือนตัวโดดออกมาเลย
อันนี้มีข้อแตกต่างกันนิดนึงก็คือตัว Ultra จะโดดกว่าเยอะมากเลยแต่จริงใน Portrait มันสามารถปรับอะไรต่างๆได้มีลูกเล่นเยอะนะครับผมอันนี้ก็ลองเอามาอีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของ color point ก็คือแบบว่าการถ่ายแบบดูดสี
ดูสี
ตัวแบบเด่นด้านหลังขาวดำอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ทำได้นะครับผมความเป็นสีผิวโทนก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็ plus ก็คือ
พัดเหลือง
เหลืองมาก
Ultra ดูผ่องๆขาวๆนะครับ อันนี้วัดในเรื่องของการใช้เซ็นเซอร์แล้วล่ะ เพราะว่าตัว Ultra มันมีเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวไว้ในการชัดลึกชัดตื้นแบบนี้ช่วยมากยิ่งขึ้น อันนี้ลองให้ดูกันว่าขอบมุมการมีเลเซอร์มันช่วยไหมนะครับ ลองดูเลยถือว่าทำออกมาได้ดีแหละเรื่องการตัดขอบมีนิดๆหน่อยๆ เรื่องอาจจะไม่ได้เนียนจ๋าขนาดนั้นแต่ถือว่าโอเคในโหมดของตรงนี้ ไปดูกันที่กล้องหน้าเรื่องความละเอียดต่างกันแน่นอน
ชัดมากชัดไปถึงรูขุมขน
ชัดมาก ก็ชัดเกิน ถ้าดูไปที่ Ultra เดี๋ยวยอมพีชีพนะ ซูมไปที่รูขุมขนของตี๋ ice แทนแล้วกันนะครับผมเนี่ยถ้าดูจากที่ข้างแก้มความเป็นรูขุมขนที่ข้างแก้มตัวของ Ultra จะขุดเลยนะใช้คำว่าขุดเลยนะ ออกมาได้ชัดเจนมากมากกว่า
คือชัดมากแบบอื้อหือ
ชัดไป แต่สไตล์สีกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ ก็คือพัดจะฟ้า Ultra จะเหลือง
กล้องหน้าคือสีคล้ายๆกันเลย แต่ว่าไอตัวของ Ultra นี่ภาพจะคม
คม
อืม
คมคมด้วยความที่เป็นสาวๆชอบแบบไหนมากกว่ากันแบบถ้าเป็นกล้องหน้านะเพราะบางคนแบบเอ้ยชอบถ่ายเซลฟี่นู่นนี่นั่นอันไหน
จริงๆของตัว Samsung Galaxy S21 เนี่ยคือเขามีโหมดเขาเรียกว่าโหมด Beauty อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่า
แต่ถ้าไปเปิดโหมด beauty อันไหนก็ได้แหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือลองกล้องสดให้ดู เดี๋ยวเราไปดูในอีกโหมดหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Samsung ที่มีโหมดตรงนี้ขึ้นมาเหมาะสำหรับคุณแฟนนะครับคุณผู้ชายที่กลัวถ่ายออกมาแล้วไม่สวย เปิดโหมดนี้ได้รูปออกมาแน่นอน แล้วก็น่าจะได้รูปที่ดีด้วยนะครับ มันคือโหมด Single Take นี่อันนี้ก็มีนะทั้งในตัวของ Plus แล้วก็ Ultra นะครับผมมันก็จะมีความเนี่ยมีทำเป็นบุมแมลงทำเป็นวนลูปแต่งสีให้คัดช็อตออกมาจากวิดีโอเนี่ยให้ดูสวยๆงามๆแต่งปรับฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับของทั้ง2ตัวเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ในระดับ 8K ที่เราไป test กันมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็สามารถถ่าย 4K ได้ทุกเลนส์ เดี๋ยวดูกันว่าสีสันในวิดีโอนะการโฟกัสในวิดีโอเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับไป
โอเค อันนี้คือการอัดวิดีโอนะครับ 4K 60 frame rate ของ Samsung Galaxy S21 Ultra กับ S21 Plus เลยนะครับ สีสันของทั้งสองตัวก็จะประมาณนี้นะฮะ
สีต่างก็คือ ตัวของ
ของ Plus
Plus จะออกฟ้าฟ้าฟุ้งๆ
ใช่
ต่าง
เนียนๆโคเรียส่วนของ Ultra จะ
คมมีความคมคม
คมคม
ยิ้ม
แต่ส่วนตัวนี้ ชอบฝั่งสีนี้นะฝั่งของ
โอเค
มันอยู่คมๆหน่อยใช่ไหม
Ultra ใช่มันคมแล้วมันไม่หลุดโฟกัสอะค่ะแบบด้วยความที่ว่าเหมือนเขาจับโฟกัสไวอะไรอย่างนี้
มีเซ็นเซอร์ไงมีเซ็นเซอร์ไงก็เลยจับโฟกัสไวขึ้น
ใช่
อันนี้ถ้าใครเน้นถ่ายวิดีโออาจจะต้องมองเป็นตัวที่มีตัวเลเซอร์อย่าง Ultra นะครับมาในช่วยการโฟกัสหน้าโฟกัสด้านหลังอะไรเงี้ยมันสลับไปสลับมา Ultra น่าจะช่วยซึ่งตัวของ Ultra นะครับผมอันนี้มีไฮไลท์นิดนึงก็คือเรื่องของการใช้ปากกาในการตัดต่อวิดีโอได้ด้วยเพราะว่าตัว Ultra เนี่ยสามารถใช้ปากกาได้นะครับผมแล้วปากกา เอามาช่วยในการตัดต่อเนี่ยมันจะทำให้การตัดต่อมัน smooth และง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหัวปากกามันเล็กไงบางทีเราใช้นิ้วเราใหญ่ๆเงี้ยได้ไม่ละเอียดเท่าแบบระดับหลักวิอะไรเงี้ยนิ้วอ้วนๆมันแตะไปไม่โดนอะไรแบบนี้แล้ว
ไม่ตรงจุดงี้
นิ้ว นะพอหัวปากกามันก็จะเขียนได้ดีกว่าแล้วก็ในส่วนของการตัดต่อวิดีโออ่ะในโปรแกรมของตัดต่อใน Samsung เลยมันสามารถเติมพวกรอยปากกาเติมอีโมจิเติมสติกเกอร์อะไรแบบนี้ไปได้นะครับซึ่งถึงแม้ว่าเราจะติดฟิล์มในตัวของ 21 Ultra แล้วนะครับผมการใช้งานปากกาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเดิมเลยนะครับถือว่าใช้งานปากกาได้ปกติลองให้ดูว่าแบบใส่เพลงนิดนึงแล้วก็มีการใส่อีโมจิอะไรแบบนี้ในตัวของ Ultra แล้วเป็นยังไงนี่
วิดีโอก็คือดูน่ารักมาก
ดูน่ารักเลยอันนี้เพลงก็คือแบบเป็นเพลงที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันที่ความละเอียดระดับ 8K หรือ 8K กันบ้างตรงนี้จะได้อยู่ที่ 24 frame rate นะครับผมเป็นการอัดวิดีโอที่แบบชัด ชัดมาก
โอเค อันนี้คือวิดีโอนะครับผม 8K หรือ
อ่าฮะ
8K นะครับผมที่
เปิดมาปุ๊บ
24 frame rate นะครับของ
การเป็น 8K มันจะใช้พลังงานเยอะและอาจจะด้วยแบบ
Samsung Galaxy S21 Ultra และ S21 Plus นะครับผม
กระตุกเนาะมันจะ
เสียในเรื่องของการกันสั่นไปนิดนึงมันจะแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
การโฟกัสของ 8K เป็นยังไงดูนะครับ
แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือตัวของ
ความลื่นความ smooth
Ultra โฟกัสได้ดีกว่าตัวของ Plus นะ Plus นี่คือแบบเบลอเบลอเลยแต่โทนสีก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมก็คือ Ultra จะคมกว่าเข้มกว่านะครับส่วน Plus จะออกฟ้าๆนิดนึงฟ้าๆหน่อยๆนะครับผม
ส่วน Ultra นี่ จะกระตุกไม่เยอะเท่าของ Plus
แต่ Plus โฟกัสไม่ค่อยตรงไม่ค่อยเข้าหน้าเท่าไหร่มันยังจับไม่ทันอ่ะหลัง
ใช่ใช่
แบบพื้นหลังก็ยังไปโฟกัสพื้นหลังอยู่เลยแต่พอ Ultra ในมุมเดียวกันเนี่ยมันสลับกลับมาที่หน้าคนแล้วซึ่งถ้าใครนะครับอยากจะใช้งาน 8K อันนี้ก็ต้องลองพิจารณาดูก็ลองมาให้เทียบให้ดูว่า 8K ของแต่ละ2ตัวเนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยมันเป็นยังไงไปกันที่เรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากันบ้าง
โอเค อันนี้คือวิดีโอกล้องหน้านะครับของ
อื ม
โอ้โห
Galaxy S
ต่างเลย
S21 Plus นะครับ สีสัน
ตัวของ Ultra จะ
ก็น่าจะออกมาประมาณนี้ไม่รู้ว่าต่างกันเยอะขนาด
หน้าชัดหลังเบลอ
หน้าชัดหลังเบลอกว่าคมกว่าเข้มกว่า
ใช่ สีสดกว่าด้วย
ตัวพัด และในส่วนของแบบว่าตอนเจนนี่เดินมาจากข้างหลังอะตอนอยู่แถวข้างหลังไปเลยอะตัวของ Ultra แทบจะเบลอหน้าเจนนี่ไปเลยนะ
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่
แต่ของพัดมันก็ยังคงมีความชัดอยู่ในระดับหนึ่ง
ก็คือตัวนี้คือเหมาะในการถ่าย vlog มาก
ถ่าย vlog
<laughs> หน้าชัดหลังเบลอ
หน้าชัดหลังเบลอถ่ายคนเดียวนะถ่ายคนเดียวนะ
ใช่ใช่
ถ่ายคนเดียวนะ
แต่ถ้าถ่ายคู่ก็ต้องเอาหน้าแบบมาใกล้ๆกัน
มันใกล้ๆกันถึงจะแบบชัดบ้างแต่พอเอาตัวพัดอ่ะมันจะมีความชัดในระดับหนึ่งอยู่
อืม แล้วโทนสีก็ของ Ultra ก็คือสีสดก็คือหน้าแบบเหมือนใส่ฟิลเตอร์
เงย นะดำก็คือดำเข้มๆส่วนนี้ก็จะเป็นฟ้าๆหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่สไตล์จากที่ดูมาคือมันสไตล์ชัดเจนมากเลยนะก็คือจะโทนฟ้าไปพลัด เข้มๆ คมๆ Ultra เลย และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของตัว S21 นะครับผมก็คือการถ่ายวิดีโอแบบมุมมอง Director View ก็คือการถ่ายไปด้วยนะครับ เราสามารถเห็น Preview เป็นกรอบเล็กๆ ว่าเราจะสามารถปรับกล้องเนี่ยสลับไปมาระหว่างเลนส์ wide เลนส์ ultra wide เลนส์ tele สามารถดูก่อนได้เลยเหมือนเป็นผู้กำกับอะเช็คได้ว่าเนี่ยพอเห็นเป็นมุมนี้นะตัดไปมุมนี้นี่นี่นี่สลับได้และสามารถถ่ายเป็นกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมกันได้อีกด้วยนะครับผมอันนี้ก็สามารถทำได้ทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็น Plus ไม่ว่าจะเป็นตัว S21 ธรรมดา S21 Ultra สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลย บางคนคิดว่าเอ้ยมันจะมีแค่ในเฉพาะ Ultra หรือเปล่าหรืออีกอย่างหนึ่งที่
ทุกคน
ทุกคนร้องขอทุกๆครั้งที่เรามาทำการเทียบภาพ หรือว่าเอามาดวลเรื่องของการถ่ายภาพในแต่ละรุ่นต่างๆ ก็คือ
Story IG นะคะ
สาวๆ แน่นอนต้องอยู่กับ Story IG นะครับผม
โอเค อันนี้คือการอัด Story IG นะครับจาก
อือฮึ
Samsung Galaxy S21 Ultra กับ S21 Plus นะครับผม นี่ก็ความลื่นไหลก็ประมาณนี้ เป็นไง
สีนี่คือต่างมาก
สีอ่ะสีต่าง กลายเป็นว่ากล้องหน้าของตัว Ultra จะดูฟ้าๆกว่านิดนึง
ใช่
แต่ส่วนกล้องหน้าของพัดจะออกเหลืองๆ อันนี้เนี่ยถ้ามองในเรื่องของความลื่นไหลอ่ะอาจจะไม่ได้ลื่นมาก เท่ากับตัวฝั่งของ Apple เพราะว่าตัวของ IG หรือ Instagram ใน Android เนี่ยมันถูกเขียนมาเพื่อรองรับเรียกอะไรอุปกรณ์หลากหลายมากกว่า มันไม่สามารถรีดประสิทธิภาพของกล้องตัวนั้นนะออกมาได้เต็มที่ ก็เลยอาจจะสู้ตัวนั้นไม่เท่า แต่ก็ออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นประมาณนี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆได้มาดูได้มาเห็นผลลัพธ์ของการถ่ายภาพทั้ง 2 ตัวเผื่อใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อตัวของ S21 สักรุ่นหนึ่ง
A11
คิดว่าตัวเองเนี่ยเอาแค่ระดับตัวของ S21 S21 Plus หรือจะอยากจะโดดไป S21 Ultra เลยก็เรื่องของกล้องก็เอามาให้เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อคนอื่นเขาจะได้ตัดสินใจเหมือนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาเจอตี๋ ice แล้วก็เจนนี่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ